ส่วนไทยนะครับจะเปยไว้นะส่วนรัฐบาลไทยนะรอบหน้าเนี่ยมันเลขมันออกวันพุธรัฐบาล3ตัวบ้าง ได้คนละเท่าไหร่ไหน รายงานตัวดิ แต่ดีนะไม่ไข้ ไม่ได้ไปนอนโรงพยาบาลลุ้นอยู่เหมือนกันว่าแตก3ตัว จะไปได้ไปนอนโรงพยาบาลอีกบ่ ไม่ได้ไม่ก็ดีแล้วไม่เป็นอะไร มันเริ่มดีขึ้นแล้วครับ ตอนแรกมันไอเยอะตอนนี้มันไอแบบไม่ค่อยไอมากแล้ว <coughs> แต่ว่ามันยังคันคออยู่ซื้อยามาแล้วแต่ว่าเสียงมันยังแหบอยู่เสียงยังเปลี่ยนอยู่ วันนี้ใครได้ก็ยินดีด้วยนะพี่3ตัวของเรา แม่ย่ามาปังจริงนะครับแล้ววันอังคารอ่ะวันแข็งจริง ตั้งแต่ออกเลขล่างแล้วเมื่อวานเนี้ยออก58ก็เลยงงมากเลยเลขอะไร สุดท้าย มารู้อ๋อเลขอายุ นายกคนใหม่58ปี58ย่าง59บอกแล้วไอ้33แต่คนน่ะไปให้ความสำคัญเลข32แล้วมันก็ไม่มาให้พี่เห็นแต่มันดันออกเลข58เพราะว่านายกคนใหม่เนี่ยอายุ58ปี เห็นข้างล่างออก58นะบนถอดใจแล้วว่ามันจะมาคือแบบไปไม่ถูกทางเลยเมื่อวานนี้แต่พอออก3ตัวนะแล้วอยากจะบอกนะแล้วออกตัวเดิมด้วยเปลี่ยนแค่หลักร้อย นี่แหละเลขวันอังคารแต่ก็แตก3ตัวเพราะว่า ให้467ผมคิดแล้วว่าถ้าให้467นะแล้วผมก็เลยไปเอาเลขบ้านผมนะ เพราะผมบอกพี่แล้วว่าเลขบ้านผมถ้าแบบว่าคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลขที่อยู่อาศัยเลขรถเลขบ้านจะให้โชคแล้วก็ให้อย่างที่พี่เห็นผมจะบอกพี่นะ ทำไม466ถึงอยู่ในชุดเพราะว่ามันเป็นช่วงที่แบบ พี่เข้าใจไหมที่ผมบอกไปว่าคือผมได้ไป สร้าง ช่างปั้นองค์แม่ย่ากัลยาวดีเทวี แล้ว รอบที่ปู่มาน่ะ ช่างบอกเลยว่า ปู่จะให้โชคจะให้เลขบ้านนี่แหละ แล้วรอบนั้นน่ะผมเอาไม่ได้ผมยังบอกพี่ๆเลยผมเสียใจ เพราะว่าอังไม่ใช่อังคารที่เมื่อวานนะอังคารก่อนหน้าน่ะเลขมันออก246มันมาเลขบ้านเต็มๆเลย246แต่ว่ามันไปเข้าเลขธูปเราจุดธูปได้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ646แล้วมันก็ เราก็ได้แต่เราไม่ได้3ตัวแต่ทีเนี้ย จังหวะที่ อัญเชิญแม่ย่ามาพอดีแล้วก็คืออัญเชิญแม่ย่ามาก่อนรัฐบาลแล้วคิดแล้วว่ายังไงอ่ะรอบเนี้ยมันต้องแตกแต่ไม่รู้จะแตกอะไรแต่คิดแล้วว่ามั่นใจว่ามันจะต้องออกเลขอยู่ เลขที่อยู่อาศัยนี่แหละเพราะมันออก มันวนแต่ที่อยู่อาศัยโดยเฉพาะตำลาวผมจะบอกพี่นะมันวนเลขรถก่อนตอนแรกมันวนเลขรถทั้ง98ทั้ง88ทั้ง09มันยังเหลือเลขบ้านซึ่ง มันออกเมื่อวานนี้เลยครับ646นั่นแหละผมก็เลย เอาเลขบ้านแหละไปจับเลยว่า เอาเลขบ้านไปจับให้พี่เลยสำหรับตำไทยมันก็เลยเข้า มันก็เลยแตก3ตัวเลยครับเมื่อวานนี้ไม่ได้คิดว่าจะแตก3ตัวด้วยแต่คิดว่าหวยมันจะต้องเบิ้ลไม่เบิ้ลมันก็ต้องหามแล้วมันมาให้เห็นจริงๆครับมันหาม เพราะว่ามันเป็นอย่างที่ผมบอกเลขวันอังคารอ่ะในบรรดาเลขอ่ะเล่นยากสุดคือเลขวันอังคารแต่เราก็เข้า3ตัวมาให้ตั้งแต่วันที่6บางคนบอกไม่เห็นโน่นนี่นั่นก็ให้ไปตั้งวันที่6พี่ไม่ใส่ใจมากกว่ามันก็เลยแล้วทีเนี้ยมันแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะผมอ่ะชอบเม็ดเดียวนะคือผมชอบ467แล้วพี่ก็จะเห็นเลยในชุดอ่ะผมก็จะลดแต้มมันพี่เข้าใจไหมว่าผมลดแต้มมันเนี่ยเห็นไหม464 6 7แล้วก็มาเป็น466แล้วก็มาเป็น465ผมจะให้แค่3ตัวแต่บางคนบอกไม่เห็นไม่ได้อันนั้นก็ดวงพี่แล้วก็ดวงพี่เลยเพราะว่า466เนี่ยมันเป็นเลขบ้านเลย แต่บางคนไม่ชอบเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะมันเป็นเลขแบบพี่เข้าใจไหมมันไม่สวยนะ466เนี่ยเพราะมันเป็นเลขเบิ้ลแต่ถามว่าถ้าถูกนะพี่ซื้อ50บาทนะ พี่ก็ได้หลายบาทเลยนะเพราะมันพี่ซื้อ50บาทพี่ก็ซื้อลงทุนแค่550บาทแต่พี่ได้เป็นหมื่นนะแต่บางคนไม่ซื้อบางคนซื้อแค่ ตัวนี้กับ465แล้วเมื่อวานนี้วิกระจายเลยครับ รอบหน้าเลขออกเดือนตุลาเลขมันจะเปลี่ยนแน่นอนนะครับ 4,000 คนดูเลขมันจะเปลี่ยนแล้ว เขาเรียกอะไรนะขอบคุณดาว20ดวงนะแล้วก็เลขมันจะเปลี่ยน มันเปลี่ยนแน่นอนเพราะมันเป็นเดือนตุลาเลขมันจะเปลี่ยนเลขออกวันพุธกำลังวันจะมี248เลขประจำวันพุธจะมี4 5 9 1รอบหน้านะบอกเลยทำได้มันเด่นมากนะคือ2จับตาเลข2ไว้เลยไม่ เดี๋ยวเผลอๆเซอร์ไพรส์เดี๋ยวจะมาลงให้ก่อนว่า2อะไรจะ2อะไรจะใช่ให้4คู่2ครับเนี่ยดูมือไว้เลยตำไทยนะรอบหน้านะ ให้พี่จับตาเลข2กันเลยเพราะคำนวณน่ะได้สูตรมันน่ะคำนวณได้2กับ3สูตรหนึ่งแล้วก็คำนวณได้9กับ0แล้วก็คำนวณได้8กับ9แต่คิดว่า 2น่าจะมาเพราะเลขมันวนอยู่ที่นี่แหละมันจะวนเลขมันจะวนอยู่ที่ <coughs> มันจะวนอยู่ที่เลข2เลข5เลข6มันจะวนอยู่แค่นี้สำหรับตำไทยเอามาแคปแคปแคปให้แคป ส่วนไทยนะครับจะเปยไว้นะส่วนรัฐบาลไทยนะรอบหน้าเนี่ยมันเลขมันออกวันพุธ วันพุธนี่กำลังวันก็คือวันนี้แหละครับมันจะมี2มี4แล้วก็มี8รอบหน้าเลขออกเดือนตุลาเลขมันจะเปลี่ยนเลขประจำวันพุธจะมี4 5 9 1รอบหน้านะบอกเลยทำได้มันเด่นมากนะคือ2จับตาเลข2ไว้เลยไม่2นะครับที่จะมา1ตุลานะครับคัดท่านมาให้4คู่นะมี20 25 27แล้วก็28ครับพี่เอาแคป1 2 3 1 2 3 1 2 3รัฐบาลครับพี่ ชอบ25กับ27นะครับ3ตัวไว้ก่อนพี่เจ้ามือรออั้น <laughs> รอก่อนพี่3ตัวไว้ก่อน พี่พิมพ์วันนี้รวยมาครับ แต่ผมบอกพี่เลยรัฐบาลผมชอบ25กับ27ถ้าพี่ชอบพี่ไปซื้อลอตเตอรี่เลย รัฐบาลผมชอบ25กับ27นะครับอานีชุด อ่ะต่อเนื่อง <coughs> ก่อนรอบไม่ผมถูกพัดลมอยู่ใกล้ๆผมก็เลยไอครับ I love you รักมากมายอ่ะ รอบ2นะครับที่จะมา1ตุลานะครับคัดท่านมาให้4คู่นะมี20 25 27แล้วก็28ครับพี่เอาแคป1 2 3 1 2 3 1 2 3